ซาร่าโผล่ให้กำลังใจใบเตยกราบขอพรที่เขาคิชฌกูฏ หลังเจิมระสุมชีวิตสืบเนื่องจากคดี ฟอเร็กซ์ สาม ดี ล่าสุด ดีเจแมนใบเตย ได้เดินทางไปกราบขอพรที่เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี งานนี้ ซาร่าคาซิงกินีที่สามี ดาริลยัง เป็นผู้ต้องหารายสำคัญในคดีแชร์ ฟอเร็กซ์ สาม ดี และถูกฝากขังศาลอาญารัชดาได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ใบเตยอาสยาม ด้วยการคอมเมนต์อีโมจิหัวใจสีขาว ด้าน ใบเตย ได้ตอบกลับเป็นอีโมจิไหว้ขอบคุณ ขณะที่ ดีเจแมน สามีของ ใบเตย ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจภรรยาว่า ขอให้ภรรยาคนเก่ง หมดเคราะห์หมดโศกสุขภาพแข็งแรงรักที่สุด สำหรับความคืบหน้าล่าสุดของคดี ฟอเร็กซ์ สาม ดี พนักงานอัยการได้เลื่อนฟังคำสั่งฟ้อง ดีเจแมนใบเตย ไปเป็นวันที่ สิบ เมษายน เนื่องจากมีเอกสารในคดีจำนวนมาก และมีบางประเด็นที่ยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จ